ปีที่แล้วมีอีกี้ ปีนี้มีเมลอนค่ะ ทำเอาร่อนกันทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับเพลงเมร่อนของเอแคร์จือปาก ซึ่งแต่งโดยพี่มิกเฉลิมศรี เรียกได้ว่าปล่อยเพลงมาแค่ 10 วันก็ปังจนฟาดยอดวิวไปกว่า 10 ล้านวิว แถมยังเพิ่มความปังเข้าไปอีกเมื่อได้นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวไอซ์ปรีชญามารับบทเป็นเมร่อน โชว์สเต็ปควงเอวระดับเทพทำเซอร์ไพรส์แฟนๆไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ฮือฮามากกับการได้เห็นสาวไอซ์ในบทบาทนี้ หลังจากที่เธอผ่านมรสุมชีวิตมาหมาดๆ หลายคนที่ติดตามเธอก็คงจะทราบดีว่าชีวิตของเธอมักจะมีบททดสอบหนักเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ โดยเธอเคยออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าชีวิตในวัยเด็กของเธอเป็นชีวิตที่โคตรจะ perfect แต่อยู่ๆโชคชะตาก็เล่นตลกค่ะ จากลูกคุณหนูผู้เพียบพร้อมต้องสูญเสียทุกอย่างภายในพริบตา หลังคุณพ่อล้มละลายเพราะวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 เธอต้องย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จากเด็กอินเตอร์ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักต้องปรับตัวอย่างยากลำบากกับชีวิตใหม่ ไอซ์ใช้ชีวิตอยู่ที่เพชรบูรณ์นาน 3 ปี ก่อนจะย้ายกลับมาอยู่ที่กรุงเทพต่อมาชีวิตของไอซ์กลับมาฟื้นได้อีกครั้ง หลังได้รับโอกาสที่ดีในการแสดงภาพยนตร์เรื่อง ATM เออรักเออเลอร์ขึ้นแท่นนางเอก100 ล้านในเวลาเพียงไม่นาน แต่แล้วมรสุมครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นค่ะ ไอซ์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลับในขณะขับรถทำให้รถของเธอพุ่งชนเข้ากับรถ6ล้อ ร่างกายของเธอบาดเจ็บและใบหน้าของเธอเสียโฉม ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอต้องทำศัลยกรรมค่ะ จนนำไปสู่การถูกสังคมบูลลี่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องหน้าตาอย่างหนัก ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ชีวิตต้องต่อสู้กับมรสุมมานับไม่ถ้วน แม้เธอจะผ่านมาได้แต่สภาพจิตใจของเธอเกินจะรับไหว ไอซ์ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานหลายปี โดยมีกำลังใจสำคัญจากครอบครัวเพื่อนๆและคนรัก ชีวิตของเธอตกต่ำลงอีก หลังเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแอมไซยาไนด์คดีฆาตกรรมชื่อดัง เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าไอซ์มีชื่อสั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกับผู้ต้องหา ซึ่งเธอก็ได้ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ โดยเผยว่าซื้อไซยาไนด์มาเพื่อกำจัดสัตว์เลื้อยคลานเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง แม้ว่าเธอจะพิสูจน์ได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์ แต่ไอซ์ก็ยังถูกโจมตีจากชาวเน็ตบางกลุ่ม มีการโยงเรื่องที่เธอซื้อไซยาไนด์กับการเสียชีวิตของผู้จัดการส่วนตัว
หนูไม่ได้มีเจตนาที่จะ ใช้มันอยู่แล้ว หนูรู้ตัวดีว่าหนูทำอะไร คือ พอหนูเห็นข่าวหนูก็รู้สึกแย่ เพราะว่า มันไม่น่าจะโยงแบบนั้นได้
ซ้ำเธอยังเจอปัญหาหนักเมื่อมารู้ว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับและคุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจขั้นรุนแรง ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษา แต่ผลจากข่าวของไซยาไนด์ทำให้เธอไม่มีงาน ทุกอย่างถาโถมเข้ามาในทีเดียว ไอซ์เครียดหนักไม่กินไม่นอนจนล้มป่วย ต้องหามตัวส่งโรงพยาบาล ไอซ์เริ่มกลับมามีกำลังใจสู้ต่อเพื่อครอบครัวอีกครั้ง หลังคุณแม่อาการดีขึ้น เธอกลับมาลุยงานได้ไม่นานก็มีเรื่องให้แฟนๆตกใจและเป็นห่วง เมื่อไอซ์โพสต์สตอรี่ IG ตัดพ้อเรื่องคนรักและครอบครัว โดยเธอกล่าวว่าแม่ขอเงิน พ่อขอเงิน มีแฟนเหมือนไม่มี จะอยู่เพื่อ โทรหาครอบครัว คนรักว่าไอซ์ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วนะ ทุกคนเฉยเมย ถ้าวันหนึ่งมันไม่มีไอซ์จริงๆ ขอให้รู้ว่าเป็นเพราะครอบครัว คนรัก ไม่ใช่เพื่อน หรือแฟนคลับที่ตัดสินใจทำให้ไอซ์คิดสั้น ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย หลังจากนี้ทุกคนจะได้รู้ความจริงสักทีว่าชีวิตไอซ์ ไม่มีใครอยากแม้กระทั่งจะเป็นหรอกแค่หนึ่งวัน งานนี้เพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ รวมถึงแฟนๆต่างก็ส่งกำลังใจให้สาวไอซ์ผ่านทางโซเชียลเป็นจำนวนมาก ก่อนที่เธอจะออกมาเผยถึงสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
ก็ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นค่ะ เรื่องสภาพจิตใจก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นระยะค่ะ social support ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนที่เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่า เราไม่โดดเดี่ยว เรารู้สึกว่ายังมีคนที่เข้าใจเรานะ ในเรื่องที่โอเคเราโดนกระทำหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปแล้ว คุณหมอก็แนะนำว่าไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่เราทำใหม่เราหาวิธีทางแก้ไขกันใหม่ดีกว่าไอซ์คนเก่าได้ตายไปแล้วค่ะ ไอซ์คนใหม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนนี้ค่ะ
ดูเหมือนว่าไอซ์คนเก่าได้ตายไปแล้วจริงๆ อย่างที่เธอบอก เพราะปัจจุบันเธอกลับมาสดใสอีกครั้ง ประเดิมความปังแรกของปีด้วยการสร้างความสุขให้กับแฟนๆ ในเพลงเมร่อน สวยเก่งสู้ชีวิตแบบนี้จะเจออีกกี่มรสุมก็ทำอะไรเธอไม่ได้แน่นอนค่ะ